มดดำ
มาทำอะไรกันอ่ะพี่
ต้องตะโกน
โอ้
สวัสดีค่ะคุณ
เรียกเอาบ้านเขา
สวัสดีครับ
มอสโอ้ย
สวัสดีคุณมด
โอ้ยเนี่ยเหมือนแบบว่าถ้ามีพรมมานะ
พวกเธอเคยมา ไม่พวกเธอเคยมาแล้วไม่ใช่หรอ
ฉันเคยมา
กี่
ตั้งแต่ยังไม่เสร็จ
แต่ว่า
เป็นกี่ปีแล้ววะเป็นสิบปีแล้วไหม
ไม่เออ
สิบมา
เป็นสิบเป็นสิบตอน
เออ
ตั้งแต่ยังไม่สร้างอ่ะ
นั้นแบบ
น้องใหม่อย่างฉันยังไม่เคยมา
พี่
ค่ะ
สวัสดีครับมดดำ
อันนี้หรูหราแบบ
ไม่รู้
อลังการ
เออ
ล่ะ
มาก
ไม่ไม่อลังการกว่าเดิม
เราไปตรงนู้นไหม
ไม่อันนี้ที่ของใครอ่ะ
ชื่อบ้านเป็นชื่อคชาภาตันเจริญ
เอ
อ่า
อ
แต่ให้คนที่ชื่อสุชาติตันเจริญเป็นผู้อาศัย
โอ้ย
อุ้ย
ตายแล้วโคตรโคตรเคลวเลย
คุณพูดอย่างนี้เลยเหรอ
เอ
สายตาตาเขียวด้วย
อ โอ้ยเรีย
เลียมดดำดีกว่ามดดำมาฉันถ้าฉันไม่มีที่อยู่ฉันสงสัยฉัน
เออ
เออ
ขอมาอยู่
ค่อยๆเดินนะท่านมด
กับคุณสุชาติด้วยได้ไหม
ท่านท่านมดท่านมดค่อยๆเดิน
นี่บ้านเธอแบบ
อุ้ยมีปลาคาร์ฟด้วย
พี่มันออกลูกเต็มเลยอ่ะ
ใช่นี่ไงก็แปลว่าน้ำมันดีไงนี่ใช่ไหมนี่จำได้ตอนนั้นดูในในอินสตาแกรมของเฟเดอเรอร์เข้ามาซ้อมที่นี่แหละ
ไม่ใช่
นี่นะ
มันมีมาเป็นสิบปีแล้ว
อ๋อเหรอ
แต่เราก็คือ
โหแล้วมาทำใหม่แบบดีมากเลยอ่ะ
เออ มันแค่ทาสีเธอ
ใครเล่นใครเล่น
หลาน
หลานเล่น
หลานอ๋อตอนนี้นี่ใครอยู่
อ่านเล่น
อ๋อ
กี่คนเนี่ยบ้านใหญ่
เออ
พ่อกับหลานสามคน
ขนาด อ๋อพ่อกับหลานสามคน
นี่เป็นออฟฟิศคุณเหรอหรืออะไรเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้ก็แบบเพิ่งสร้างใหม่เสร็จสดๆร้อนๆพี่แต่ยังไม่ได้จัดอะไรเลยนะ
ตรงนี้ก็คือหน้าปาร์ตี้นะมดดำ
เหรอ
เออ
แล้ววิงเนี้ยของใครอ่ะเอาไว้ทำอะไร
เป็นบ้านเก่าตั้งแต่เรายังไม่เกิดอ่ะ
มันชิวอ่ะ
อุ้ยมีเรือมีเรือขนทรายเป็นของตัวเองด้วยโคตรเท่เลยอะ
ไม่ใช่ของเรา มันก็จะผ่านทุกวันเนี่ยค่ะ
อะไรก็มีอะไร
ชอบพี่วิลลี่อ่ะ
อะไรก็มีอะ
ก็มีอ่ะเอ
เอ
โ
อ
อ
อ้นี่ได้ว่ายไหมมดดำ
เนอะ หลานแหละ
ว่ายน้ำอ่ะ
หลานเล่นทุกวัน
หลานเล่นทุกวันเหรอ
หลาน พ่อมดดำอ่ะอยู่ตรงนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วป่ะหรือว่าไง
ก็คือสี่สิบปีก่อนมดดำเกิดอ่ะ
อ๋อที่มีอยู่แล้วแต่ไหนแต่ไร
เมื่อก่อนคือปลูกทุเรียนอ่ะแต่เราไม่เคยเห็นตอนเป็นสวนทุเรียนนะ
อ่าเห็นเป็นบ้าน
ไม่ทันนะ
ไม่ทัน
แล้ว
ไม่ทัน
อืม
มดดำว่าเกินสามสิบห้าปีอ่ะมากมากกว่าประมาณอายุมดดำอ่ะ
อืม อ่ะไปเราต้องเราต้องเดินไปด้วยว่าที่เขากว้างมาก
ใช่
ใช่
เดี๋ยวเราจะดู
ใช่
ใช่ใช่นี่คือที่ขยันทำงานค่อยๆเติมใช่ไหม
ไม่ครบ
หนี้สินเยอะขึ้นไง
<laughs>
มันมาพร้อมภาระ
เออ
ภาระที่ว่าโอเคล่ะสมมติเราเอาไปแล้วขายมันก็สบายเนาะ
อ่า
แต่จะขายยังไงล่ะ
แต่เราถามตัวเองว่าเราจะขายลงเหรอเราโตมาเราเล่นมาเรา
ไม่มีทาง
ทุกไม่มีทางที่เราจะขายลงอ่ะ
ค่ะ
อืม
หน้าที่เราก็คือต้องทำยังไงก็ได้ให้มันดี
อืม
ใช่
ให้มันฟื้นคืนขึ้นมา
เรือนะพี่
นี่เดี๋ยวพี่ดูนะอันนี้มันก็จะออกมาอีกมิติหนึ่งเลยนะ
อ่ะ
เออ
เขาเลือกต้นไม้เก่งมากเลยนะเนี่ย
เพราะพ่อ
โหอันนี้ก็ดูเป็น
ต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
พ่อเป็นคน
ดูชุ่มฉ่ำเอ้ยมันเย็น
เฮ้ยมันมีความ
แล้ว
น่ะ
เย็นน่ะ
เย็นอ่ะแล้วเย็นทันทีเลยครับ
เพราะว่ามันมีไอน้ำไง
แนะนำให้ทำแบบละอองแบบนี้
นี่ได้เธอได้เดินมั้งปะเนี่ย
หมาตรงนี้ชอบ
เออมันเย็นดีเนาะ
เออเย็นเย็นตรงนี้ดี
นี้
โหถ้าสมมุติว่าฉันอยู่กับอานนี่ปาร์ตี้ลืมเลยเนาะ
<laughs>
แต่ด้วยความที่พ่อแบบ เนี่ยทะเลาะกันเรื่องโคมไฟเนี่ยคือแบบไอ้เราอยากจะ
โอ้โห
modern แบบว่าเรียบ
บ้าแต่ว่าอันนี้สวยมากเลยนะ
ๆไม่แต่มันไม่เหมาะโอ้โห
หมอบ้า chandelier มันได้นะ
มันก็ได้เด้
เฮ้ยยุคนี้เราก็จะเห็นว่า chandelier เข้าเข้าได้เกือบทุกที่แล้วนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็น
เฮ้ย เนาะพี่เนาะ
modern เนี่ยมันก็จะ
พี่มันควรจะเป็น glass home
บ้านเธอก็ต้องรับแขกผู้ยงผู้ใหญ่มะ
เออก็ต้องมีมะเออ
เออมันต้องมีนะเธอความหรูหราอลังการ
นี่
เนี่ยต้องเข้ามานี้
ตอนทำบ้านตีกับพ่อเยอะไหม
ไม่คุยกันเลย
สองยุคสองวัยไงมันก็เลยจะ
ใช่
ใช
กลายเป็นแบบ
่
อ่าบางอย่างก็ผ่านบางอย่างก็ไม่ผ่านอะไรเงี้ย
คือให้เขาทำไปเลยพี่อาร์ตอย่าไปยุ่ง
เออ
เพราะถือว่าเป็นบ้านของเขา
เออดีนะ
คุณทำหน้าที่จ่ายตังค์
คือวิธีของพ่อแบบแปลกมากนะหนูเคยร้องไห้เลยนะพี่ว่าเฮ้ยทำไมลูกคนอื่นเขาได้มรดกมรดกอะไรกันอย่างเงี้ย
อืม
ทำไมแบบว่าเป็นมดดำจะต้องมาซื้อที่ต่อจากพ่ออะไรเงี้ยปรากฏว่าพ่อเขาไม่เคยยุ่งกับเราเงินในวงการบันเทิงไม่เคยแต่เขาก็เก็บเงินไอ้นั้นไว้ให้ แล้วก็บอกว่า
อ๋อ
ถ้าสมมติอย่างนั้นมดก็เอาเงินไปละเลงหมดกับอะไรก็ไม่รู้
เป็นกุศโลบายของคุณพ่อ
เออเข้าใจ
คือแบบเขาเป็นเลี้ยงลูกแบบไม่เคยได้อะไรฟรีๆในโลกเนี้ย
อืม
ไม่แต่ว่ามันเป็นการฝึกทำให้มดดำเป็นอย่างนี้
นั่นคือการฝึกให้ทำงานแบบไม่บ้าบ้าคลั่งจนถึงวันนี้
อืม
ถ้าสมมติวันนั้นอ่ะเขายกให้เราเลยอ่ะจะเป็นคนขี้เกียจ
ใช่
จะเป็นคนไม่ทำงาน
เออมันได้มาง่าย
จนวันนี้
เขาก็อยากจะลองอะ
ก็เลยขอบคุณคุณสุชาติตันเจริญว่า ขอบคุณนะที่แบบว่า
ๆเออ
สอนให้บ้างานอ่ะ
เออเออ
เออ